สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ครูไซโร่ไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างปอนเต้เปตรานะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างครูไซโร่นะครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงของศึกเซเรบีบราซิลอยู่ในเวลานี้นะครับถือว่าพวกเขาเองผลงานในช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมนะครับ14 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับฟอร์มกำลังดีมากๆวันนี้นะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างปอนเต้เปตรานะครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ดีเหมือนกันนะครับ3เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแถมสถิติในการเล่นในบ้านตัวเองนะครับ9เกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้กับใครเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้ถ้าเกิดดูสถิติ head to head เจอกันมา3เกมหลังสุดปรากฏว่าเป็นทางทีมอย่างครูไซโร่นะครับที่ชนะได้3เกมรวดเลยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็ถือว่าโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอก็มีสูงเลยครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเน้นเรื่องของความชัวร์แล้วก็เน้นถึงเรื่องของทีเด็ดแล้วนะครับผมมองว่าทางครูไซโร่มีมากกว่านะครับบุกไปเยือนเกมนี้เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้และมีโอกาสลุ้นถึงหน้า3แต้มได้มากกว่านะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างครูไซโร่ไปได้เลยนะครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างสปอร์ตเรซิเฟ่ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนาติโก้ทีมท้ายตารางของศึกเซเรบีบราซิลนะครับสำหรับทีมอย่างสปอร์ตเรซิเฟ่นะครับผลงานในการลงเล่นช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ4เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะไป1แล้วก็แพ้ไป3นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าไปดูสถิติเกมในบ้านก็ถือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาเล่นในบ้านตัวเองนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว11เกมติดต่อกันนะครับผิดกับทางฝั่งทีมเยือนอย่างนาติโก้นะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับ4เกมหลังสุดชนะ2แพ้ไป2และที่สำคัญนะครับสถิติในการออกไปเยือน8เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าทีมอย่างนาติโก้แพ้รวดทั้ง8นัดเลยนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างสปอร์ตเรซิเฟ่ไปได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะชนะนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างโบคาจูเนียร์ไปได้เลยครับวันนี้จะทำศึกอาร์เจนตินาคัพนะครับกับทีมอย่างกิลเมสทีมจากศึกดิวิชั่น2นะครับสำหรับทีมอย่างโบคาจูเนียร์นะครับผลงานในการลงเล่นช่วงหลังก็มาตรฐานก็ยังคงสูงเหมือนเดิมนะครับลงเล่นไป7นัดชนะไป6เสมอ1ครับตัวหลักในวันนี้นะครับที่จะนำทัพก็จะมีมาร์กอสโรโฮนะครับดาริโอเบเนเดโตนะครับซึ่งเคยเล่นอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซย์ลุยแอดวินคูล่านะครับจะเป็นนักเตะแกนหลักวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างกิลเมสซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับ5เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนครับดูจากชื่อชั้นแล้วนะครับก็ถือว่ายังคงห่างชั้นกันเยอะโบคาจูเนียร์เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อเกมนี้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับทางทีมอย่างโบคาจูเนียร์เล่นในบ้านเกมนี้เชื่อว่าจะชนะแน่และจะเป็นการชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปด้วยนะครับเกมนี้เชียร์โบคาจูเนียร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมอย่างครูไซโร่นะครับทีมอย่างสปอร์ตเรซิเฟ่และก็ปิดท้ายที่โบคาจูเนียร์นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ